ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม PMZTHUNDER เช่นเคย วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวหนังเรื่องอาตมาฟ้าผ่า ซึ่งโอ้โหเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ผมอยากจะเข้าไปดูด้วยตัวเองเลยนะ เพราะว่า คือหนังไทยเรื่องก่อนๆที่ผมเคยดูเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือพวกแบบแม่แม่ป้าป้าผมจะชอบอยากไปดูนะผม และแบบว่าเฮ้ยผมแบบอยู่ข้างนอกคนเดียวก็ไม่ได้ตอนนั้นผมยังเด็กไงผมเลยต้องเข้าไปดูด้วยเฉยเลย เพราะว่าผมไม่เคยอยากดูหนังไทยเลยนะครับผม จนกระทั่งอาตมาฟ้าผ่ามาเนี่ย ผมอยากดูด้วยตัวเอง เออคือถ้ามันเออก้าวสาตานะ คืออาตมาฟ้าผ่าก็เป็นหนึ่งเรื่องหนังไทยที่ผมอยากไปดูด้วยตัวเองนะผม เพราะว่าแบบเห็นตัวอย่างเฮ้ยมันน่าจะฮาน่าจะเออดูแบบ comedy ดีนะผม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนังแบบไทยที่มันดูฮาๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะจบด้วยคำว่าดราม่าส่วนซะส่วนใหญ่นะผม แต่ว่าหนังเรื่องนี้ เออ คือจะเรียกมันว่า comedy ล้วนก็ไม่ถูกนะครับผม คือมัน มันเหมือนเหมือนเป็นสามอย่างรวมกันอะ คือมึงจะ comedy ก็ไม่ใช่ มึงจะสยองขวัญก็ไม่เชิง หรือมึงจะแฟนตาซีก็ดูไม่ค่อยใช่อีกอะ คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบพญานาคกับกระสือไง แล้วแบบว่ามันก็มีฉากหลอนแล้วก็แบบมีฉากแบบใช้พลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ คือมึงเอาสักทาง <laughs> แล้วประเด็นคือฉาก comedy เนี่ยมันผมว่าไอ้จุดที่มันแบบทำให้ขำกากเนี่ยค่อนข้างน้อยนะผมอะ แบบว่าอย่างเช่นก็อันนี้ spoil นะผมก็ เป็นฉากที่เออไออะไรนะที่มันแบบใช้เหมือนอะไรแท่งระฆังตบตบกระบาลเพื่อเอาเวรกรรมออกไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออนั่นฮะแล้วก็ฉากที่ลิงมันพูดได้ตอนที่ไอ้พวกนั้นมันเมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ฮาดี
ตีนพี่กูป่ะ
ว่าซ่าน
ไอ้เหี้ยพูดได้มึงลิงจริงปะเนี่ยจะเก่งนะ
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วยจะลองมวยดูไหมล่ะ
แต่แบบว่า ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าผมคาดหวังมากกว่านี้อ่ะคือก็ไม่รู้จะคาดหวังทำไมนะ เออแต่เอาเป็นว่าผมคือหนังมันสั้นมากครับประมาณชั่วโมงสามสิบนาทีเองโคตรสั้นนะผม คือมันก็เริ่มแบบงงๆแล้วก็จบแบบงงๆคือเนื้อเรื่องคือไม่มีอะไรมากเลยครับผมเอออันนี้ spoil นะผม spoil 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 ใครไม่อยากดู spoil ก็เออปิดปิดไปได้เลยนะครับผมหรือแบบว่าเออจริงมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคือในตัวอย่างมันก็พอจะบอกพล็อตเรื่องอยู่แล้วแหละนะ ก็คือ เรื่องมันก็แค่แบบอ่ะพระจืดเป็นอะไรนะผู้รับกรรมของไอ ไอปักเป้าที่เป็นหมอผีใช่ไหมคือชาติที่แล้วเนี่ยมันเป็นผัวเมียกันแล้วทีนี้ปักเป้ามันตาย ไอและไอตัวพระจืดเนี่ยมันก็เลยไปขอไปไม่เลยขอพรว่า ถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ย ไม่ว่าปักเป้าจะเกิดเป็นใครเนี่ย ขอให้ปักขอให้บาปกรรมทุกอย่างมาลงที่เขาหมด อ่า ทีเนี้ยมันเลยซวย มันก็มันก็เลยพาตกปักเป้ามา เพื่อที่จะแก้บน ไม่ใช่ดิ ต้องเรียกว่าเพื่อที่เอากรรมทุกอย่างเนี่ยออกไป ไม่ให้มีอะไรมาผูกมัดกันอีกอะไรเงี้ย เออ เออ คือหนังมันเล่ามันดูเล่าง่ายอะมันแบบ มันคือมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยอะคือแบบเออ ก็ดูไปก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร คือดอถอดสมองดูเอาเออ แล้วก็แบบว่าฉากฮามันก็ดูจะฮาดีนะ แต่บางบางทีมันก็แบบ อ่ะคือกูกูต้องขำใช่ไหม เออ นั่นแหละครับผม คือผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สั้นมากๆเลย เพราะว่าหนังมันไม่มีอะไรค่อยค่อยพูดถึงเลยอะ คือแบบว่ามันก็แค่ฉากฮา comedy ที่แบบว่าเออคุณไปดูก็ถอดถอดสมองดูเอาเหอะนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับผมอะ ก็ผมรู้สึกว่าฉากฮาเนี่ย มันควรจะใส่ให้มันมากกว่านี้ อย่างเช่นแบบเรื่องเวลาเป็นแบบหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหรือห้าสิบนาทีอะแล้วเอาฉากฮาให้ไปใส่ให้มันกากกว่านี้หรือแบบว่าฉากบู๊หรือแบบฉากไอแฟนตาซีเนี่ยเอาให้มันมากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่หนังมันแบบดูแบบเล่าง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนแบบเอาไว้แบบดูถอดสมองหนังปัญญาอ่อนง่ายๆครับผมอะก็ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมก็ให้ไว้ที่ประมาณ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ก็เป็นคะแนนระดับกลางๆนะผมก็ก็ไม่ได้สนุกอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับผมฮะ แต่ว่านี่ผมขอพูดสำหรับใครที่ตั้งใจจะไปดูจริงๆเนี่ย มาเห็นคลิปผมแล้วบอกว่าเฮ้ยมันมันดูแบบไม่ค่อยมีน่าสนใจงั้นไปดูเรื่องอื่นดีกว่า ผมว่าอย่าเลยดีกว่านะ แบบว่าเฮ้ยถ้าคุณยังไม่ได้ไปดูด้วยสายตาตัวเองเนี่ย ลองเข้าไปดูก่อนคุณอาจจะชอบมันมากกว่าผมก็ได้ เออเป็นเพราะว่าผมแบบคาดหวังความฮาที่มันเต็มคาราเบลมากกว่านี้นะครับผมอะ เพราะว่าในภาพตัวอย่างเนี่ยโอ้โหมันฮากากมาก <laughs> คือโคตรแบบมันโคตรฮาจนผมอยากอยากจะไปดูอะแต่พอไปดูจริงๆผมว่าในตัวอย่างดูแล้วฮากว่าเยอะเลย ก็นั่นแหละครับผมฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ให้ไป หกจุดห้า แล้วกันก็ไม่ได้สนุกอะไรมาก แต่มันก็ไม่เชิงแย่เท่าไหร่นะครับผม ก็ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูก่อนแล้วกันนะเผื่อแบบว่าคุณอาจจะชอบมันก็ได้อะไรอย่างนี้นะ ก็ น่าจะหมดแล้วมั้งสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สั้นมากๆเลยเพราะว่าหนังมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามผมทั้ง Facebook และ Instagram ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ